ตำนานรอกไดว่า ขวัญใจมหาชน เมื่อพูดถึงไดว่า แบรนด์นี้นักตกปลาหลายๆท่านคงคุ้นหูกันดี และมักจะนึกไปถึงรอกตกปลาสปินนิ่งถึกทนทาน ตระกูล BG ขึ้นมาในทันที โลโก้สีแดงขาวฟ้าของไดว่า ปรากฏให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักและชื่นชม และรวมไปถึงโลโก้ไดว่าอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นที่จดจำและเป็นที่นิยมอย่างมาก คือโลโก้ sunbrush ของไดว่า โลโก้นี้แสดงถึงภาพลักษณ์ของธรรมชาติ น้ำและดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงการประสบความสำเร็จอย่างมากของไดว่า 60 กว่าปีที่ไดว่ายืนหยัดอยู่ในวงการตกปลามา และได้ผลิต รอกตกปลา คัน และอุปกรณ์ตกปลาอีกมากมาย ให้ผู้คลั่งไคล้ในการตกปลานำไปพิชิต trophy ที่ใฝ่ฝันหา สนองและตอบโจทย์นักตกปลาได้เป็นอย่างดีมาตลอด โยชิโอะ มัตสึอิ เป็นผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่น ที่รักการตกปลามาก และเขาเป็นผู้ก่อตั้งและสร้างตำนานรอกไดว่าให้ขึ้นมาโลดแล่นในวงการตกปลาของโลกใบนี้ ปี 1955 หรือ พ.ศ. 2498 โยชิโอะ มัตสึอิให้กำเนิดรอกตัวแรกของไดว่าขึ้นมา ก่อนที่จะก่อตั้งบริษัทของเขาเองด้วยซ้ำ มันเป็นรอกสปินนิ่งตัวแรกในสายการผลิตของบริษัท ซึ่งโยชิโอะ มัตสึอิเชื่อมั่นในรอกที่เขาผลิตขึ้นมาว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพและนวัตกรรมที่เยี่ยมยอด ปี 1958 หรือ พ.ศ. 2501 หลังจากให้กำเนิดรอกตัวแรกได้ 3 ปี โยชิโอะ มัตสึอิได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาในประเทศญี่ปุ่น เป้าหมายของเขาคือการสร้างอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ รอกตกปลาที่ผสมผสานความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่มีองค์ประกอบของการออกแบบที่น่าสนใจ ตั้งแต่ไดว่าก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีอุปกรณ์ตกปลาทยอยออกมาไม่ขาดสาย มันไม่แปลกใจเลยที่ไดว่าเป็นเจ้าแรกของโลกที่สร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมากมายในแวดวงอุปกรณ์ตกปลา โดยเทคโนโลยีการผลิตรอกของไดว่าถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกณตอนนั้น และเพียงไม่กี่ปีหลังจากไดว่าก่อตั้งขึ้น รอกหลายๆตัวก็กลายเป็นรอกตัวเลือกตัวโปรดของเหล่านักตกปลาด้วยการพัฒนารอก Open Face Reel หรือการเปิดรอกด้านหน้า ซึ่งก็คือรูปแบบของรอกสปินนิ่งรุ่นแรกๆนั่นเอง ในปี 1965 หรือพ.ศ. 2508 จึงเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดรอกสปินนิ่งที่ทำออกมาให้ผู้ใช้สามารถจุดสายได้เร็วมากขึ้นบน spool ด้วยการหมุนเร็วขึ้นและได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นด้วยรูปทรงใหม่ที่สมบูรณ์แบบแนวคิดในรอกใหม่นี้ทำให้โลกตกตะลึง ในวันที่ 26 กันยายน 2509 ไดว่าได้เปิดโรงงานไดว่าคอร์ปอเรชั่นที่เมืองไซเปรส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เพื่อจำหน่ายและกระจายสินค้าทั่วทั้งสหรัฐ แคนาดา อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ จากจุดเริ่มต้นการให้ความสำคัญไดว่าจากชาติมหาอำนาจนั้นมาจากนวัตกรรมและคุณภาพของรอกตกปลา คุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ การออกแบบและวัสดุที่เป็นมาตรฐานสำหรับอุตสาหกรรมอุปกรณ์ตกปลาที่ทางไดว่าได้สร้างมันขึ้นมาอย่างพิถีพิถันนั่นเอง ไดว่าได้ขยายกิจการและดำเนินงานจากสำนักงานทั่วญี่ปุ่น รวมไปถึงในระดับนานาชาติจากบริษัทในเครือที่มีอยู่เกือบทั่วโลก เช่น ในออสเตรเลีย จีน ฝรั่งเศส เยอรมนี ไต้หวัน ไทย สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา และในปี 1977 หรือพ.ศ. 2550 ไดว่าได้เปิดตัวบริษัทในเครือที่ประเทศอังกฤษชื่อไดว่าสปอร์ต ปี 1979 หรือพ.ศ. 2522 ไดว่าพัฒนาวัสดุใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง พูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆของไดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไดว่าให้ความสนใจกับเส้นใยคาร์บอนตั้งแต่ช่วงต้นปี 1979 หรือ 2522 โดยการใช้เส้นใยคาร์บอนที่มีความหนาแน่นสูงมาทำคันเบ็ดทำให้คันเบ็ดมีความแข็งแรงขึ้นหลังจากการปรับปรุงและการพัฒนาใหม่ๆนับครั้งไม่ถ้วน ในยุคนั้นเมื่อพูดถึงเส้นใยคาร์บอนก็ต้องเป็นคันของไดว่าและไดว่ายังเป็นผู้ผลิตรายแรกของโลกที่นำเอากราไฟต์มาใช้กับ body รอก spool และโรเตอร์ซึ่งช่วยในเรื่องของน้ำหนักรอกมีความเบาขึ้นณตอนนั้น ปี 1981 หรือปีพ.ศ. 2524 ไดว่าได้ผลิตรอกอึดถึกทนขึ้นมา นั่นคือรอกในตระกูล Black Gold หรือ BG นั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นที่รู้จักของนักตกปลาทั่วโลก รวมทั้งบ้านเรา ซึ่งนักตกปลาหลายๆท่านคงมีกันอยู่ในมือแล้ว รอกในตระกูล BG นั้นมีด้วยกัน7รุ่นหรือเบอร์ นั่นคือ BG 10 13 15 20 30 60 และ 90 และในปัจจุบัน BG ก็ได้ปรับปรุงรูปลักษณ์ใหม่ที่สวยงามและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของคันเบ็ดก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ จากไฟเบอร์ คาร์บอน กราไฟต์ และวัสดุใหม่ๆ ให้นักตกปลาเลือกใช้ตามความเหมาะสม ความต้องการ และปัจจัยในกระเป๋า ปี 2007 หรือพ.ศ. 2550 Daiwa ได้เปิดตัววัสดุใหม่ชื่อไซออน เป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความหนาแน่นสูง ซึ่งมีคุณสมบัติเหนือกว่าโลหะในบางด้าน บอดี้รอกและส่วนของโรเตอร์ทำจากไซออน ซึ่งเป็นคาร์บอนความหนาแน่นสูงพิเศษ ที่มีคุณสมบัติป้องกันการกัดกร่อน มีน้ำหนักเบา และแข็งแกร่งกว่าแมกนีเซียม เบากว่าแมกนีเซียม 25% เบากว่าอลูมิเนียม 50% ปี 2009 หรือ 2552 แม้ว่าไดว่าเริ่มเป็นบริษัทรอกตกปลาขนาดเล็กในพ.ศ. 2501 ไดว่าเป็นที่รู้จักในนาม บริษัทไดว่าเซโกะจนกระทั่งเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Global Right ในวันที่ 1 ตุลาคม 2009 หรือในปีพ.ศ. 2552 Global Right มีรายได้จากการขายอุปกรณ์ตกปลาเป็นแหล่งรายได้หลักของบริษัท แต่ก็ยังผลิตอุปกรณ์เทนนิส กอล์ฟ และอุปกรณ์การปั่นจักรยาน ผ่านบริษัทในเครือเช่น อุปกรณ์เทนนิสภายใต้ชื่อแบรนด์ Prince อุปกรณ์กอล์ฟภายใต้ชื่อกิล ส่วนแบรนด์จักรยานคือ Watergear ในปี 2010 หรือ 2553 ไดว่าได้พัฒนา ZSVF แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ความหนาแน่นสูงที่มีเรซินน้อยที่สุดใช้ในคันเบ็ดของพวกเขา เพื่อสร้างคันที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในตลาด เทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์ของไดว่าเป็นที่รู้จักในวงการอุตสาหกรรมตกปลานับตั้งแต่นั้น โดยในปี 2010 ไดว่าได้รวมเทคโนโลยีวิศวกรรมอวกาศที่ทันสมัยที่สุดของโลกไว้ในรอกของพวกเขา เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่า Magsealed ในตลับลูกปืน ซึ่งมีฟังก์ชันกันน้ำและกันฝุ่น มันจะช่วยให้รอกหมุนลื่นไหลเหมือนปลาไหลใส่สเก็ตทำให้รอกของคุณรู้สึกเหมือนใหม่อยู่เสมอ ความเร็วนี้เกิดขึ้นผ่านการใช้แม็กออยล์มันเป็นยุคใหม่ของความลื่นในตัวรอกตกปลาที่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยลดความเครียดและหัวร้อนในการบำรุงรักษารอกของนักตกปลา ไดว่ายังพัฒนาไปเรื่อยๆ เทคโนโลยีของไดว่าทั้งหมดนั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากนักตกปลาทั่วโลก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไดว่าสร้างความหลงใหลและความเพลิดเพลินแก่นักตกปลาทุกคนที่ได้สัมผัสจับจอง ครอบครองในมือ และกลุ่มนักตกปลามือใหม่ก็หมายตาจับจ้องเช่นกัน เทคโนโลยีใหม่ของไดว่าทำให้รอกไดว่าเป็นรอกที่นุ่มนวลแถมยังทนทานต่อการใช้งาน โดยบริษัทปรับปรุงแก้ไขในข้อผิดพลาดเสมอมา เพื่อให้เป็นที่ประทับใจของนักตกปลาทุกคน และไดว่าได้พัฒนาผลิตรอกออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีทั้งรอก spinning spin casting bait casting รอกหยดน้ำ และรอกไฟฟ้า รอกสปินนิ่งของไดว่าเป็นรอกที่ผสมผสานความนุ่ม ลื่น แข็งแกร่งทนทาน และมีพลังในการเบรกสูง รวมถึงลูกปืนที่เป็นสแตนเลสทนการกัดกร่อนของน้ำเค็ม เพื่อการใช้งานที่ทรหดและยืนยาว โมเดลรอก bait casting ของไดว่าจะเน้นที่ spool ใหญ่เพื่อเก็บสายได้ง่าย ในขณะที่รุ่นในสเปคต่ำกว่า จะเน้นไปในทางใช้งานง่าย ไดว่าได้สร้างรอกตระกูลสติก้า ซึ่งถือว่าเป็นรอกทะเลที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของวงการตกปลา และได้รับรางวัล ICAST ในปี 2011 และยังพัฒนาให้รองรับการใช้งานกับสายถักอีกด้วย รวมไปถึงรอกหยดน้ำสำหรับเกมตีเหยื่อปลอม และรอก bait casting ตกปลาหน้าดิน jigging ซึ่งเน้นการเล่นที่ครอบคลุม ป้องกันน้ำเค็มและน้ำเข้ารอก ด้วยเทคโนโลยี Magsealed ที่ได้รับการยอมรับเรื่องความลื่น และป้องกันน้ำเค็มได้เป็นอย่างดี ในส่วนของรอกไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ เพื่อการตกปลาทะเลน้ำลึก เพราะหากใช้รอกตกปลาธรรมดา มันจะทำให้นักตกปลาเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก รอกไฟฟ้าจึงผลิตออกมาสำหรับตกปลาน้ำลึกโดยเฉพาะ รอกไฟฟ้าของไดว่าได้ผสมผสานเทคโนโลยี Stopping Sensor คือจะหยุดเมื่อกรอเหยื่อขึ้นเหนือผิวน้ำโดยอัตโนมัติ รอกในแบรนด์ไดว่านั้นมีมากมายหลายรุ่น หลายขนาด หลายราคา สามารถเลือกใช้ตามการใช้งาน และปัจจัยในกระเป๋าของนักตกปลา คุณภาพของอุปกรณ์เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรคำนึงถึง ซึ่งไดว่าก็ได้ตอบโจทย์เหล่านั้นได้เป็นอย่างดี รอกแต่ละตัวก่อนที่จะวางจำหน่าย จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพ ผ่านหลักกลศาสตร์ รวมถึงจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดปัญหาได้ เช่น การป้องกันฝุ่น ป้องกันน้ำเค็ม โดยการปิดผนึกหรือซีลจุดนั้นด้วยอุปกรณ์พิเศษ เช่น บางรุ่นมีอุปกรณ์ป้องกันน้ำเค็ม และฝุ่นผงเข้าไปในตัวรอกและลูกปืน และทนต่อการกัดกร่อนของน้ำเค็ม อุปกรณ์ที่ทำจากไซออนคาร์บอน ซึ่งเป็นวัสดุที่เบา และทนต่อการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งการบำรุงรักษาและการปรับแต่ง นักตกปลายังคงทำได้ง่ายดายด้วยการคลายน็อตตัวเดียว ก็ถอดรอกได้แล้วในบางรุ่น จวบจนถึงวันนี้ไดว่าได้ส่งอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ พร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ ตามคอนเซปต์ที่ว่า ภารกิจของเรา คือการให้ความตื่นเต้นแก่นักตกปลาทุกคน ความก้าวหน้าและการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆของไดว่ามีอยู่ตลอดเวลาทั้งรอก คัน และอุปกรณ์ตกปลาอื่นๆ ซึ่งคงไม่สามารถนำเสนอออกมาให้ครบถ้วนได้ ผิดพลาดสิ่งใดไป ขอกราบอภัยจากใจครับ ปลาใหญ่จงอยู่กับท่าน สวัสดีครับ